ฝากเพื่อไทยด้วยนะครับหมายเลข9นะครับคนหมายเลข2นะครับ อยู่เขตนี้ไหมครับแม่
ได้
อ๋ออยู่ตรงนี้เองโอเคโอเคโอเคขอบคุณครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ได้ครับ มานี่ก็ได้นี่ก็ได้ครับขออนุญาต ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับพี่ ครับ ช่วยน้องตู่ด้วยนะครับฝากเรื่องตู่ด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากเรื่องตู่ด้วยนะครับ
จะเป็นพิสุทธิ์อย่างสมพลครับผม
ครับ
คนพื้นที่
ขอบคุณครับมา ขายดีๆนะมาครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดี ครับ
มีความสุขมากครับ
ใจของประชาชนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับผมพรรคเพื่อไทยทำได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบอร์2น้องตู่จิ๋วแต่แจ๋วคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับดีครับพี่
ับผมขอฝากคุณตู่ด้วยครับป้าเหมือนเดิมนะครับของคุณตู่ อร่อยครับที่นี่อร่อยจริง
ขอบคุณครับ
น้อง My God
<laughs>
เมื่อวานที่วิ่งมานั้น
คนไม่อยู่
ยังไม่กลับมาแล้วก็ของไม่ค่อยมีค่ะ
เดิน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 
ค่ะคุณจุลพันธ์คะที่ลงพื้นที่มีเสียงตอบรับประชาชนเป็นยังไงบ้าง
ดีมากเลยครับวันนี้มาที่ตลาดเจริญกรุง103นะครับแล้วก็มากับท่าน ผู้สมัครนะครับคุณตู่นะครับ เพ็ญพิสุทธิ์ ใช่ไหม กลัวเป็นชื่อพ่อ เพราะชื่อพ่อชื่อคล้ายๆกัน คุณพ่อพงษ์พิสุทธิ์นะครับคุณเพ็ญพิสุทธิ์จิตรโสพลนะครับซึ่งผมเองเนี่ยต้องเรียนว่าพื้นที่นี้เนี่ยเรามีความใกล้ชิดนะครับเพราะว่า บ้านผมเองเนี่ยก็ครอบครัวที่ ทำมาหากินอยู่แถวนี้นะครับตระกูล โบราณเนี่ยนะครับ ก็อยู่เป็นคนจีนอยู่ในโซนเนี้ยนะครับคราวนี้เนี่ยเราต้องเรียนเลยว่าพื้นที่นี้เนี่ยมันมีความผูกพันกับทางผมเองนะครับแล้วก็ลงมาพบปะพี่น้องประชาชนในวันนี้เรามาเดินแล้วเนี่ยได้สัมผัสถึงการตอบรับที่ดีครับ จริงๆพี่ๆนักข่าวคงจะเห็นตรงกันนะครับว่าการตอบรับของพรรคเพื่อไทยเวลาเราไปที่ไหนก็ตามในช่วงนี้เนี่ยได้รับการ ยิ้มนะครับแล้วก็ต้อนรับขับสู้ที่ดีจากพี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมและก็ผู้สมัครครับวันนี้เนี่ยเราเข้ามาในตลาด ที่เจริญกรุงเนี่ยนะครับก็ ยิ่งประทับใจเพราะว่าเราได้เห็นถึงศักยภาพของพื้นที่นะครับซึ่งมีการพูดคุยกันว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดที่มันมีอัตลักษณ์แล้วก็มีความแปลกนะครับมีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นชุมชนจริงๆนะครับพวกเราเข้ามาเดินเราก็มีความสุขนะครับแล้วก็ยิ่งได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเนี่ยยิ่งดีนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยคนที่ยังมาเดินจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเป็นคนในพื้นที่นะครับเราก็มานั่งคิดกันว่าเอ๊ะทำยังไงเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะสามารถที่จะดึงเอาคนที่อยู่นอกชุมชนเนี่ยเข้ามาเดินเล่นได้นะครับมาเดินเยี่ยมมาเดินชมมาเดินซื้อของซึ่ง ต้องเรียนว่านี่เป็นแนวทางของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วในเรื่องของการสร้างโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้ใหม่ๆนะครับฝากทางสื่อมวลชนนะครับช่วยกันโปรโมทตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับเป็นที่ที่น่ามาที่ที่น่ามาเยี่ยมชมแล้วก็น่ามาเดินจับจ่ายใช้สอยอย่างยิ่งครับ ช่วงของการเลือกตั้งในเรื่องของเวทีปราศัยในเรื่องของการไปดีเบตอะไรเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางสื่อมวลชนเนี่ยก็ประสานในเรื่องเวทีดีเบตมาพร้อมนะครับในส่วนของเวทีต่างๆเนี่ยในแต่ละพื้นที่เราก็มีการกำหนดจุดกำหนด ผู้ปราศัยครบถ้วนนะครับผมเองกับคุณยศนันท์นะครับก็คงจะได้ไปในทุกพื้นที่แล้วก็ไปทั่วประเทศพร้อมกับไปพบปะกับพี่น้องประชาชนไป นำนโยบายเนี่ยไปเสนอนะครับวันนี้ก็พร้อมหมดทุกอย่างนะครับถามว่าต้องมีการปรับอะไรอีกไหมเนี่ยหน้างานอาจจะมีบ้างครับแต่ว่าโดยโครงใหญ่เนี่ยเราค่อนข้างพร้อมแล้วและเราก็จะมีกำหนดในเรื่องของการเปิดนโยบายที่มีความสำคัญเนี่ยนะครับอยู่อีก2ช่วงนะครับซึ่งฝากสื่อมวลชนติดตามนะครับเพราะจะเป็นนโยบายสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็คือเป็นแคนดิเดตคู่ชิงนายกรัฐมนตรีแต่เที่ยวนี้จากโพลต่างๆ ก็มองว่าจะมาเป็นอันดับ3แล้วนโยบายอะไรที่จะดึงเสียงประชาชนให้กลับมานิยมพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมค่ะ
ก็เป็นนโยบายในการประเด็นแรกนะครับ สำหรับโพลในขณะนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันคงเป็นการแปลกนะที่จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในการแข่งขันนะครับเพราะว่าดูจากโพลไหนก็ตามช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มขึ้นมาจ่อแล้วนะครับจากที่เราไม่ได้มี ชื่อคุณยศนันท์มาเลยนะครับเปิดมาเพียงแค่ระยะเวลาเพียงแค่15 วันเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยขึ้นมาจ่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นว่า จากการอีกด้วยการทำงานที่จะมีต่อไปเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะนำเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยคนก็เห็นนะครับการเลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ยนะครับ พรรคเราก็เป็นตัวเต็งนะครับแต่สุดท้ายก็มีการพลิกแซงโค้งช่วงสุดท้ายอย่าไปคิดว่าประชาชนเป็นของตายนะครับอย่าไปคิดว่าประชาชนเนี่ยมีความแน่นอนนะครับเขามีโอกาสและมีสิทธิ์ในการตัดสินใจซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานอย่างหนักเท่านั้นจึงจะสามารถพิสูจน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ถึงความตั้งใจและแนวนโยบายของเรานะครับ
อย่างพื้นที่กทมตอนนี้เขาก็มองว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคส้มกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะมีกลยุทธ์ยังไง
ถ้ามาเดินอย่างพวกผมเนี่ยจะรู้ครับว่าเรามีโอกาสสูงมากครับวันนี้เนี่ยการตอบรับในแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนเนี่ย เป็นไปได้ดีนะครับคือพี่น้องประชาชนให้การตอบรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้เป็นห่วงในประเด็นนั้นรวมถึงนโยบายเรายังออกไม่หมดครับเรายังมีนโยบายที่เป็น ทีเด็ดทีขาดที่จะเอาไว้ ให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังจะออกมาอีก2ระลอก
นโยบายหมัดเด็ดนี่จะออกอาทิตย์สุดท้ายใช่ไหมคะ
ไม่ช้าขนาดนั้นครับ ก็ต้นปีพอสมควรครับเริ่มน่าห่วงขึ้นนะครับ ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเรื่องของการทำลายป้ายนะครับ อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะไม่อยากจะไปโทษว่าผู้สมัครนะครับแต่ผู้สมัครทุกพรรคเนี่ยจะต้องกำชับเหมือนกับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเรากำชับกันอย่าง เรากำชับกันอย่างจริงจังนะครับอย่าให้ไปเรื่องของการทำลายป้ายกันนะครับ ช่วงนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วนะครับในเรื่องของการทำลายป้ายโดยเฉพาะของพรรคเพื่อไทยซึ่งตรงนี้เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับว่า กระแสความนิยมของพรรคเนี่ยกำลังกลับมาอย่าง ดีนะครับก็เริ่มมีการทำลายป้ายตรงนี้เนี่ยขอความกรุณาผู้สมัครแต่ละพรรคการเมืองให้ช่วยกันเน้นย้ำนะครับ สองก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเริ่มมีการส่งข่าวส่งอะไรมาเรื่อยๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเก็บบัตรประชาชนในตามต่างจังหวัด อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่มีตัวเลขในเรื่องของการเลือกตั้ง นอกเขตหรือเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเยอะผิดปกติในบางพื้นที่นะครับซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่อันตรายและ พวกเราในฐานะฝ่ายการเมืองนะครับพวกผมก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในส่วนของกกต.เองเนี่ยก็ขอเรียกร้องไปให้ดำเนินการภารกิจหน้าที่ของท่านในเรื่องของการติดตาม การทุจริตคอร์รัปชันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยให้มันเข้มข้นด้วย ให้ครับแล้วจะมานำเสนออีกทีหนึ่งเพราะว่าบางพื้นที่เท่านั้นที่มันโดดขึ้นมาจนผิดปกตินะครับ
เรามี มันมีไหมว่าย้ายเข้ามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
มันไม่ใช่เรื่องการย้ายที่ครับเพราะการย้ายเขตเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องดำเนินการก่อนเลือกตั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจะ90วันอะไรเงี้ยมันมีกฎหมายกำหนดอยู่แต่นี่เป็นเรื่องของการที่มีผู้ประสงค์จะใช้สิทธิ์ล่วงหน้า เยอะกว่าค่าเฉลี่ยเยอะกว่าปกติซึ่งมันเคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็คือการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่ให้ประชาชนเนี่ยไปลงสิทธิ์ในวันก่อนหน้าเพื่อจะเป็นการสะดวกกับ
เพื่อเช็ค
ผมไม่ได้แตะนะ
โอเค โอเคมติชนวันนี้มีปัญหา
ครับ
อันที่บอกนี่คือกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
คือผมต่างจังหวัดครับคือ ไปให้เขาเนี่ยไปให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเพื่อสะดวกกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาและเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นครับ
โอเคค่ะ
ผมครับ
ขอบคุณนะคะ
ต้องซื้อใหม่แล้วมาติชน
ดีนะพี่หนิมรับทัน
มือไวมาก
ผมครับผมครับ
ไม่เป็นไรคุณลุงอย่าลืมเบอร์2นะ ขอบคุณค่ะ คุณลุงไปไหนเนี่ย เดี๋ยว หัวหน้าพรรคมา อยู่เจอไหม ตัวจริงหล่อมาก จะถึงแล้วจะถึงแล้วคุณลุง
เล็งอาหารก่อน ครับ ไปเอ่ย
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยโอเคน้องสวัสดีครับ
สาโรจน์เบอร์ 12ครับ
ครับได้ครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะ
ครับผมสวัสดีปีใหม่เหมือนกันครับครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ฝากเลือกเพื่อไทยด้วยนะครับหมายเลข9กับหมายเลข2นะครับ ครับตรงนี้เหนื่อยหน่อยคนมาหลายพรรค เบอร์งง เอาเพื่อไทยนะครับขอบคุณครับพี่ครับ